สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของแรงพยุงนะครับ วัตถุปริมาตรหนึ่งตารางหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับมีมวลห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ อ่า อ่าก็จมอยู่ใต้น้ำนะครับ โดยมีเชือก ดึงติดไว้กับใต้น้ำหนึ่งรูปเมื่อตัดเชือกออกวัตถุจะลอยขึ้นนะครับ เมื่อลอยขึ้นถึงผิวน้ำวัตถุจะมีความเร็วกี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็การที่ตัดออกเนี่ยมันก็จะเหลือแรงอยู่สองแรงนะครับ อ่าก็คือแรง เอฟ บี คือแรงพยุงแล้วก็มีแรง เอ็ม จี ด้วยนะครับ มีความเร่งขึ้นไปนะครับ ยี่สิบเมตรนะครับดังนั้น หากเราจะหา A มาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเข้าสูตร v กำลังสองกับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส นะครับ S ของเราคือยี่สิบนะครับ ส่วน v กำลังสองก็คือความเร็วที่ผิวน้ำส่วน u กำลังสองเป็นศูนย์นะครับ ตัดไปเลยนะครับก็เป็น สอง เอ เอส ก็เราก็มาหา เอฟ บี นะครับ เราเอาแรงในทิศ A ตั้งนะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เอฟ บี ลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เอฟ บี ก็คือโลน้ำ V จมแล้วก็ G นะครับลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ แบบนี้ อ่า หนึ่งพัน นะครับ V จมคือหนึ่งนะครับ ก็คือปริมาตรของวัตถุนั่นเองนะครับคูณสิบลบ M คือห้าร้อย G คือสิบ เท่ากับ ห้าร้อย A นะครับ ก็ หนึ่งหมื่น ลบ ห้าพัน เท่ากับ ห้าร้อย A นะครับ ก็ได้ ห้าพัน เท่ากับ ห้าร้อย A A เดียวก็คือ ห้าพัน ส่วนห้าร้อยนะครับก็จะได้สิบ อ่าทีนี้เราก็มาแทนตรงนี้นะครับ สองคูณสิบ S ก็คือยี่สิบก็คือเป็น ความลึกนะครับที่มันพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะได้สี่ร้อยนะครับแต่ อย่าลืมนะครับว่ามันเป็น v กำลังสองนะครับ ก็ v เดียวก็คือสี่ร้อยนะครับ เอ่อ v เดียวคือยี่สิบนะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ โอเคนะครับ